สวัสดีครับพี่น้อง
เงินเดือน 600แต่สิเบิดมือนี่
วันนี้ทำการแสดงที่ บ้านแห
โอ้
อำเภอชุมแพ
จอมใจหมองเดียวนี่แหละโดนพ่อกัน
จังหวัด
คือต่อว่าสิเป็นหมอลำงานเนียวเพิ่นก็ยกเลิกเพิ่นก็เลื่อนไปด้วยสถานการณ์
ขอนแก่นนะคะ หลัง เวที ซอกำลัง
นะครับแต่เมื่อนี้ฟ้าฝนเป็นใจคือว่าพี่น้องชุ่มแพบ่มีที่สิอยู่
เตรียม ออก หน้าเวที
นะแต่ว่าเขาจะไปใจน้อยเนี่ยล่ะ
ขี้ตมนะคะ อันนี้คือ
โอ้โห
บรรยากาศหลังเวที
บ่ไหวก็เอื่อยแล้ว
สู้ทุกสถานการณ์
มาเอ้ยคนให้หอมแก้มเดือนนึงเราจะไปนั่งสงบสติอารมณ์เบิด
ทั้งจืนทั้งบ่จืน หน้าเวทีพี่น้องก็หลายหลาย กั้งห่มเบิ่งพร้อมพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกนะคะ
สาธุเด้อคอยปล่อยสีใช้อยู่ดีมีแห้งเด้อสา ไปไปนั่งไปซ่อมมีแห้ง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออแล้วก็เป็นแฟนคลับนำเป็นเมียโชเฟอร์ไปในตัว
ก็ไปแน่กันไปนั่ง ตาคนว่าเป็นอุปสรรคบดีพี่น้องมากหรือว่าผมต้องมีบุญร่วมกัน
ฝนลิ้นอยู่เด้
วาสนาหอดกันจะได้มาเห็นมาเบิ่งมาชมมาเชียร์
ปล่อยๆอยู่
เป็นบุญของร่างใจลอยเช่นเดียวกันครับที่ได้มีโอกาสมา
สู้ทุกสถานการณ์ ชีวิตหมอลำ
กราบรับใส่
หลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้อง
วันนี้กับงานอุทิศส่วนกุศลแด่ท่านคุณพ่อหนูเทียนภูเวียงโดยคณะเจ้าภาพในความเสียใจไว้วางใจจองล่วงหน้าไว้2
ก็คือฝน ถ้า เพราะว่ามัน คัน
ปีวันนี้พี่น้องนะครับเพราะว่าคิวหมอลำใจลอยกับแอนอรดีเป็นคนละวงเพื่อสิหาคิวที่มันเหมาะและก็ได้มือที่ดีหายากพอสมควรนะครับแต่ว่าเจ้าภาพเมื่อใจในใจศรัทธาอยากให้บอยกับแอนได้มาแสดงร่วมกันได้มามอบความสุขให้กับพี่กับน้องหมายความว่าเพิ่นอยากให้ผัวกับ
มีเวลาอยู่มือหนึ่งกินยาดัก ไปเลย พอละห้าตากฝน ตากฝนว่าเป็นอย่างนี้แต่ว่าหยุดนั่นไข่โลด
<laughs>
เมียได้อยู่ร่วมกันนั่นแม่แม่จ๋า เพิ่นก็เลยว่ามือใดหมอลำว่างเอามือนั่นมาสั่น
สิไข้ซุคนล่ะต้องกินยาไว้เบิดแหละ
มันไม่เป็นหนาไข่แล้วว่ะเศร้าหรอ
นะครับก็เลยมาหาพี่หาน้อง
ไข้บ่ทรมานส่ำหวัดเด้ข้อย
อันที่จริงแล้ววัตถุประสงค์นี่ก็คือบุญกฐิน
คันเป็นหวัดนี่โอ้ ยจะมันทรมาน
แต่ในตามปกติมันก็เหมือนปีกฐินแล้วเนาะแต่ว่าการถือว่าเป็นกรณีพิเศษนี้
คันว่าเป็นไข้นี่ฉีดยามันก็เซาอยู่ ถ้าเป็นน้ำมูกนี่ซั่วสิเซา
นะครับขอให้
ส่วนมิสารานาง
ที่พ่อหนูเทียนได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในวันนี้ที่คณะเจ้าภาพพร้อมทั้งญาติพี่น้องได้สร้างน้ำได้ทำบุญหาขอให้เป็นผลสำเร็จทุกสิ่งทุกประการคณะเจ้าภาพรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเพิ่นว่าหากทุกอย่างทะลุเป้าหรือประสบความสำเร็จหลายกว่านี้สิเอาใจเกินร้อยมาแก้มืออีกเทื่อหนึ่งประสันมื่อนี้ฝนตกบ่คักใจปานใดพี่น้องผมมือสว้ดแทนคำอนุโมทนาสาธุให้กับท่านด้านคณะเจ้าภาพเขาแน
ใครอยู่หม้องอยู่มันดีจั่งว่า อรดีแบนด์ด้วยนะคะวันนี้ปะทะ สองวง สู้ๆเด้อซ้อเอ ย สวยใส่ชุดไหนก็สวยซ้อ
่ ครับขอกราบขอบพระคุณไปยังคณะผู้นำชุมชนพี่น้องบ้านของเฮาทุกครอบครัวครับบ้านนางล่านะครับหรือว่าพี่น้องบ้านแฮก็ได้เช่นเดียวกันนะครับชุมชนบ้านป่าของเฮาโดยเฉพาะยิ่งยิ่งลูกหลานมากมาเพลินแต่เพิ่นว่านี่มาพักแรม
ปล่อยมาอีกแล้ว บางนึงนี่ไข้แน่เด้บางหัวหน้าขึ้นบ่มีฝน บัดนี้ปล่อยมาอีกจักหน่อยหรอก พายุเข้าเนาะสิจั่งใดล่ะหลีกเลี่ยงบ่ได้
นอนแรมเพื่อที่จะทำการแสดงในวันนี้นะครับขอบพระคุณในการต้อนรับอย่างอบอุ่นและก็ดูแลเป็นอย่างดีพี่น้อง
งานงิ้วท่าพระยังมีแต่ขี้ตม
ตัวมุเจ้าไป
มิตรหมอแค้นแฟนหมอลำวันนี้ขนาด
ให้ขี้ตมอีก
อีกสองมือนี่มุนพอดี
เป็นฝ่าเป็นฝนก็ยังบ่ท้อบ่ถอย
เละแบบว่า
บ่ต้อง
หมอลำสิ
คือจังแบบว่า
ห่วง
แข่งฝน
นี่ได้นะดำหน้าได้
พี่น้องตั้งโฮมก็ได้ใส่เสื้อกันฝนก็ดีแต่ว่าใจก็ลอยวันนี้
<laughs> รถแล้วสิติดลม
แมนอยู่
เฮาสู่ฝนจนสอดแจ้ง
บ่แจ้งแหมเลิกตีหนึ่งหนึ่ง
ใส่ผู้ใดสิสู่น้ำบอยสิได้
เท่าไหร่
เลิกตีหนึ่ง
ใช่จนสอดแจ้งยกมือ สูงแน่
ข้อยละว่ามันแจ้ง
งานอยู่
บ่ให้ทีมเด้
บ่แอนว่ามันน่าสิเป็นชั่วโมงนี้เนาะ
บ่ให้ทีมครับ วงแอนอรดีมาเต็ม2 ชั่วโมงเต็มเต็ม
แม่นบ่ กระทบสมองหรือเปล่า เนาะ
ประยุทธ์หลาย พอได้พัก
งานหลายมื้อ
พักตอนบ่มีหยังให้คิดหลายแล้ว
ได้อันเจ้าอยู่บ้านใด
ข่อยอยู่ภูเขียว
ฮะป้าเจ้ามาหากินไก่แท้
อยู่ภูเขียว
เจ้าเราก็ได้มาตัว
บันนั้นว่า
จัง คันหอมนี่เป็นอย่าง
บันนั้นว่าเล่นเดิร์กได้นี่
แม่นปานนั้นว่าเล่นแต่เว็นซั้นดอก
บ่อันว่ามื้อนี้เล่นเดิร์กแล้วบ่อยากเว้าหลายจังซี่แหม
อันพี่สาว เอาซี่สาวเอา
ตั้งแต่เจ้าเรียนสงครามหมอลำตัวป้าเจ้าคือรอคักรอเนี่ย
พู้นน่ะ ฮะ
ฮักหลายซ้ำใดฮักหลายซ้ำใด
บอกว่าอย่าย่องคันย่องแล้วอยู่หน้าเวทีโดนก็เก่าอีก บ่ได้ขึ้นง่ายอีก
โอ้ย
ลงก็บ่เป็นติ
บ่เบาเป็นคือน้องเพชรน้องพลอยเลยเนาะเนาะ
นี่ล่ะ บ่แล้วง่ายเด้นี่
อีหลี
มานันยาก็จะเที่ยวเจ้าของหอมจังบัด
โอ้พู้นน่ะโอ๊ยขอหอมจักบาท
โอ้ย โมงหยังโจกับบ่ย่านข่อยผิดกันกับเมียข่อยเนาะ
เมียเราเลยสิเห็นเมียอะไรถ่ายที่เดิม
ฮะ อายุจักปีแล้ว
อายุ38
คัน38 ปีเมียข่อยบ่ให้หอมแหม คัน60 ปีขึ้นแล้วบ่ว่าดอกคันรุ่นเล่าเข้าเดียวกันแล้วว่าแล้วอยากส่งอยากหวงข่อยอยู่เด้
ข่อยมากไก่ข่อยมากไก่เนี่ยอนุญาตให้ข่อยเถอะค่ะ
เออ ฝากกันนะ
หอมโลดหอมโลดบ่ว่าหยังดอก
นั่นเสียงออกมาแล้วบัดเนี่ย บ้านเอบีมืออื่นถาม
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าพี่นา
ถ่ายเครื่อง
โอ้ย อันนี้เบายี่ลีหรือเบายี่เลนเนี่ย
บ่ได้เครียดแต่ว่าบ่คือเขาบ่ได้เครียด
เออเออเออ
เมืองเอาเด้อพี่น้องหน้าเวทีเด้อ
อันคนผู้นี้มันบ่ธรรมดาเด้ บ่เครียดบ่ว่าหยังแต่มันบ่ลืมนี่แหละคือปัญหา เจ้าของ
เอาสิ
อันเพิ่นมาแตะภูเขียวพุ่นแหม
ถ้าลางเที่ยอันเฮ็ดหยังเราบ่ได้แล้วซูนแบบ เฮ็ดหยังบ่ได้แหม
เออเออ
แล้วก็ใจหายไปเลยแหม
พ่อใจร้ายเราไปเจ๊ข่อย
ผู้สิปาบ่แม่นข้อยดอกสองคนนั้น
คันข่อยผิดกันกับเมียนี่เจ้ารับผิดชอบสมโนครัวไปเด้อ คันเราบ่เอาข่อยนี่เมิดผู้เสียวดูนี่ มื้อนี้สองวงเต็มรูปแบบทั้งคุณแอนอรดีและก็หมอลำใจเกินร้อย
คนเต็มเลย ไปแล้วสอขึ้นเวทีแล้วนะ
ทำการแสดงมา
เขาเจ้าก็
คะ
ตั้งแต่2 ทุ่มเพื่อ
บ่หนีติ
ว่านี่
ให้เต็มที่ทั้งสองวง
เพิ่นอยากมาเบิ่งเนาะ
กางห่มถ่าตั้งแต่ว่าท่านได้เฮ็ดหยังพู้น
บ่ปานธรรมดาการแสดง
ติ
นะครับอาจจะฟังล่ำเติมในจักหน่อยเด้อแม่เด้อ
เออ
เจ้าภาพมัน 2 ปีพุ่นต่อจ้างเอา
แต่ว่าก็สิฝืนล่ำอยู่ว่าจบเรื่องพุ่นล่ะเพราะว่ามื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นหามาสองวงนะครับบุญหลายสายเงาเลยมาพอกันมื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นศรัทธากลัว
ใจดีพร้อมเจ้าภาพ ไปแล้วนะคะ สู้ๆค่ะ